น่ะ แม่หมอ
เว้าเรื่องเมียส้มเนาะสิเว้าสู่ฟัง
เออเออ
โอ้ยเพิ่นโทรไปหาลูกหาเต้าทั้งเพิ่งพี่น้องเพิ่นทางพุ่น
อืม
ซื้อเด้อลูกซื้อเด้อว่าซั่นเขาเจ้าเอาได้5335ว่าซั่น
บอกบ้าน
เป๊ะเลย
ส้มใด
แม่ส้มนี่
โอ้แต่เพิ่นยัง
แม่
เอามื้อนี้เขาบอกเลขน้อยบอกเลขไทยบ่
เด็กน้อยมันสิออกแล้วเด้
พี่น้อง
บ่
สิเอาเลขไทย
ไก่แล้ว
ลาวล่ะลาว
เรียกอัน
ยายสายเพิ่นสิขอเลขนำผู้นำยายเพ่งเนาะยายเพ่งมาโปรดลูกโปรดหลานโปรด บอกเลขบอกเบอร์
ว่าแต่ซื้อบ่มีผู้ใดซื้อ
เออ
เหตุผล
นี่เด้อ นี่เพิ่นกำลังสิทำพิธีบักเขือพี่น้อง ปาดบักเขือเฮาบ่ทันได้เปิดเบิ่งบ่
บ่แล้ว
อ๋อ
ขอเนาะ
เอาไว้สักก่อน
เอาไว้สักก่อน
พุ่นละมื้อ
มื้อใดยังเปิด
มื้ออื่นเอาออกพุ่นแล้ว
มื้ออื่น
บ่มื้ออื่นสายเพิ่นเขาก็สิเริ่ม
สวดแต่งานค่ำซะก่อนเดี๋ยวสวดซะก่อน
สวด
บ่ทันสวดเด้
มื้อนี้บ่แม่นบ่ยายสาย
บ่มื้ออื่นจังเบิ่งก็ได้
โอ้เฮาก็ฟังสวดซะเกิน
เพิ่นสิมาสวดซะเกินเฮาจังมื้ออื่นเฮาจังออก
สายเฮ็ดแล้วบ่
ใส่กำลัง
เอาดอกไม้เกิน
ใส่เมียมคือนั่นดิ
บักเขือ
อันที่จะมี
เทียนหาคู่
นี่นี่น้องเอาไปว่างไว้พุ่น
ดอกไม้จักคู่
โอ้ยว่างเลยใส่
เยสาย
เบิ่งพูดไปไม่เบิ่งอันเฮ็ด
นี่นี่เด้
บ่เหลบ่เหลบ่บ่
โอ้ยเสียวหลายคน
อยู่ไสบัด
เอาแล้วแต่ดวงเด้อดวงไผดวงมัน
อันนี้แต่มื้อใดนี่
มื้อนี่ล่ะ
บ่อันของ
บ้านหลังตู้เห็น
มื้อนี้จังได๋คือสิบ่ทันสวดเจ้าคือสิเอาไว้
เอาขออันขอ
เยเย
ขอน้อยบ่
เยเล่าเลขอีหยัง
นั่นนั่นบ้านอยู่หลังตู้นะเห็นบ่นี่เดี๋ยว
สามเนาะ31
นี่เดี๋ยวคู่อย่าเบิ่งกันนะ
เอาบ่อันนี้บ่แม่นบ่
เบิ่งมันเบิ่งไผเบิ่งมัน
บ่แม่นเบิ่งอันเบิ่งเจ้าใส่เอาออกเลยเอาพี่
โอ้
พี่ตัวกินคักพี่พี่เอาบานนี่
ไผเอาไผเอาเขาถาม
งวดนี้บ่
เออ
งวดวันที่ 1 นี่บ่
เบิ่งแต่พุ่นแล้วเบิ่งบ่แล้วนี่นี่เฮ็ดมื้อเช้า
เห็นแต่ตู้
เฮ็ดมื้อเช้าเพิ่นก็สิเอาออก
เลขหยังนี่เรา
ไอ้หมอนี่เฮ็ด
46เด้อย่าโกง46
เนี่ย
เนาะ
มันบ่คือกันบาด
เฮ้ยเจ้าตัวใดเจ้าเบิ่งเปียงนี่กันพี่น้อง
ซุ่มนี่ก็เห็น10แล้ว เห็นแต่10ตัวเดียวเลยกลางเอานี่เบิ่งนี่
เออก็แม่นอยู่ตัวนี้เนาะ
แต่ว่า10ปีแล้ว
พ่อหมอบ่ได้
เออ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง
บ่อยากให้ตัวเฮ็ด
อันนี้ก็เชื่อไผเชื่อมันเนาะ อันตาดีได้ตาใบ้เสียแหละพี่น้องเอ้ย ก็แล้วแต่ตาไผตามัน
อันนี้สิขอเลข
เลขหยัง เลขหยังยายตุ๋ย
บ่ก็ว่าแต่เลข
ก็ขอเลขใหญ่แหละกัน
แต่ตัวนั้นเขาว่า46คือเจ้า
เนาะ
เออ อันนี้
นี่แม่ นี่แม่ มึงเด้ออย่าโกง
011
โอ้ย ว่ามัน 01 บ่กล้า
ก็น่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนี้มันบ่ชัดเด้ แต่กี้นี่ก็เลข 0 บักงามกับเลข 1 โอ้ย มันงาม
อันนี้
แม่นบ่
มันออกแล้ว 11 เมื่อคืนนี้
ฮะ
1
มันออก 11 เมื่อคืนนี้ เลขน้อยนี่ ปากแดงมันออก 11 ตัว นี่สิบอกสู่ฟัง
มาขอเลขนำยายพี่น้อง
ไปอัน เข้าไปบ้านน้อย เข้าไปก็พอ
เอาคู่เบิ่งคู่ว่า 10 บ่
ไปสวดอภิธรรม
อันนี้แม่
เขาฟ้าวแล้ว
อันนี้แม่
นั่นล่ะว่า
เขาพา 10 บ่ เขียแบบนี้น่ะ
นั่นล่ะว่า 10 บ่เนี่ย
เขาพาเขียแบบนี้น่ะ บาดนี้ฟ้าวมันบ่ได้ตัดแบบนี้
บ่
เอา 10 คือ
ก็เป็น 11 จังซี่ ออก 11 อีก
0 กับ 1 บ่กลาง
อืม
บ่ต้องเบิ่งใส่โทรศัพท์ เบิ่งตรงๆ กันน่ะ มันก็เก่งคืออันนั้นกัน
นี่มันก็ออกเป็น 01
แม่น แม่น